สบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้พบกับสองแสลมนาศูนย์หนึ่งเลยเนาะพี่น้องกับสะคอมเนาะหลังจากที่ว่าห่างหายไปสองมือพ้นตกดินนะพี่น้องนอนเว้นเบิดสองมือ <laughs> ฝนตกดินน่ะสองมือพี่น้องไปไสบ่ได้นอนอยู่แต่ในเฮือนเนาะมื้อนี้ก็เลย ตอนช่วงนี้มันหยุดเนาะพี่น้องแต่ว่ามันครึมๆนะย้ำตกอีกอยู่เนาะพี่น้อง
คอยหิวข้าว
สแลกับสะคอมมากินข้าวเปียกอยู่อั่นบ้านสะคอมเนาะพี่น้องร้านเพิ่นถ้าก็เปิดได้ประมาณนั้นอาทิตย์หนึ่งเนาะเฮ้ย
อ่ะเอาเวิร์ดนี่
ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้องเสียงรถไถก็เลยมาบุกครัวเพิ่นพี่น้องบุกครัวทางหลังมาติดอันน้ำหนักเนาะพี่น้องมาเบิ่งน้ำหนักว่าน้ำหนักไผสิหลายเนาะบ่ได้ติดเถิงแล้วเนาะพี่น้องว่าสิคงที่หรือบ่เอาสะคอมติดจักโล อู้ยังขีดเดียวก็ฮอดสี่สิบหกให้มันฮอดสี่สิบหกซะเฮ้ยเออนั่นแหล้ว สี่สิบหกโล
ตายแล้วตายแล้ว
มามาที่เอ็นที่สแลมนี่เฮ้ยมาจับ มา มาเด้อพี่น้องบ่ไล่อะเด้อเกิบ โอ้โอ้โอ้
อู้พี่มันแหน่งแท้
จักโลเฮ้ย
สี่สิบสองกินข้าวได้เด้อ
คือว่ากินหลายอยู่นะพี่น้องน้ำหนักยังบ่ขึ้น นี่แหละเขาเอิ้นว่าหุ่นท้าวอนพี่น้องเขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่าหุ่นท้าวอนเอามาหนอกคือเก่าเนาะพี่น้องมาเนี่ยเขาไปติดสิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ช่วงนี้น้ำหนักลง โลทูเนาะหุ่นดีได้ส่วงนี่นะคุณนะ
ดีนะ
ถ้าแม่ค้ามาลวกเปียงนะพี่น้องหิวเขาวนะมากินเสร็จ
อะไรมาแล้วต้องกินอะไรอ่ะ
เอาแม่ค้าคนสวย
ยังไม่สวยเลย
สวยสวยเก้าโมงแล้วตอนนี้
เอาอยู่ถ้าละมัดพร้อมถ้าละเปลี่ยนอยู่
เก้าเก้าโมงว่าแต่สวนจะสิเที่ยงแล้วจนสิบโมงแล้วอ้าวพากันคนเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> แม่ค้าคนสวยถูกหรือแพงสีแดงไว้ก่อนเพิ่นว่า
ยังท่านละล่ะ
นี่เนาะพี่น้องคือเก่า อันนี้เส้นเฟอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวคนไทยก็จะเอิ้นอันนี้ข้าวเปียกก๋วยจั๊บบ่ก็คนไทยบางบางจังหวัดเอิ้นคือกันอยู่บ่พี่น้องข้าวเปียกนะข้าวเปียกหรือว่าก๋วยจั๊บนะพี่น้อง อันนี้ก็เฟอหรือว่าก๋วยเตี๋ยว นี่ เสิร์ฟเองนะพี่น้องรุ่นนี้นะ
อันยังบ่จ้า
<laughs> เอายังบ่จ้าเอาตอนเด้อ
เอาไปขาบ่
<laughs> บ่เป็นตากินแล้วแม่ค้านะหั่นเด้กินบ่แซ่บแล้วเบิ่งท่าน่ะ
อ่าเล็ดไปเลย
เล็บ
อ่านไว้เองบ่ต้องสนใจ
จะ จัดเองเด้อพี่น้องรุ่นนี้นะเอามาใกล้สิเที่ยงแล้วพี่น้องแม่ค้าเขาก็มาแต่ตลาดเพิ่นเพิ่นบ่ทันละเปิดร้านแล้วจัดให้เพิ่น
ว้ายลืม
อ่ะอ่ะหมุนดู เขาเอิ้นแม่ก็เฮ้ยกันลืมแหละ
ฮูลาฮูป อ่า
ละฮูปหุ่นละฮูป เฮ็ดยังบ่เป็นเบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งแต่มันเด้อ
เอลดีหน่อยหนึ่ง
เปียกว่าหุ่นละฮูปมันน่ะ อ้าว หุ่นสิดีกับบ้านนี้แล้วเอ้ยเตียงเอ้ย
สาวเอลกิ้วต้องมาแล้วงานนี้
แอลกิวต้องมาบ่ทางนี้นะ
อะไรไปแต่จะเป็นแปลง
ก็จะเอาไปแปลงมึงยังมาหลินอยู่
เอาไปแฟน
เนาะพี่น้อง
เอาไปแปลง
เขายืมไป
หานแคมทางเด้อพี่น้องไปไกลไปไกลมา ก็มาอุดหนุนแม่ค้าได้เด้อ ถ้วยหนึ่งสิบพันกีบ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทสี่สิบบาท เอามีแต่อาหารสดเด้อเพิ่นเอามาใหม่ทางนั้น
ถ้าถ้าดูว่าคือบ่มีแบบพริก
เอา เตรียมเอา จานเอาเองเด้อพี่น้อง
แล้วลองกินเพียงมันดิเพิ่มหรือกับเปียก
มันมีข้าวปุ้น
จะได้แหละ
คอยข้าวเปียกเด้อ อ่ะพี่น้องสิพามาเบิ่งหม้อน้ำซุปแม่ค้าเด้อ
ไม่ทันแบบยัด
นี่มึงดูหะเบิ่งสีโลดต้องนัวแน่นอนต้มด้วยอัน
คุย
โคยงัวบ่หรือโคยควาย
คุยคุยง่วง
โคยงัวเด้อพี่น้องโคยควายก็ได้โคยงัวก็ได้ส่วนหลายสิเป็นโคยงัวเนาะ ถ้าแม่นอันหมูน่ะมันสิบ่นัวเท่าอันพวกโคยงัวพวกอันนี้เนาะพี่น้อง มันสะท้อนแสงบ่ว่าทาง
อันนี้ท่านเนาะ
อ้าวอันนี้นะซาคอมน่ะเพิ่นกินกับปุ้นน้ำเพ้อเนาะพี่น้อง เส้นข้าวปุ้นใส่น้ำเพ้อก็ได้
อันนี้
นี่ อ้าวทางสแลนะ
อยู่ขอแห้งค่ะ
กินข้าวเปียกเด้อสแลนะเฮ็ดเป็นน้ำตกนะของสแล อ้าวมาสอแม่ค้าเด้อมื้อนี้
เดี๋ยว
นี่สินสดจ้ะ
เดี๋ยวจะโดนเนาะ
เขามาสอแม่ค้ามาซื้อน้ำใจแม่ค้าปวดหัวหย่อนลูกค้าสองคนเนี่ย
จะจับเลยเจีย ต้องจับ
เจ็ดพัน
จะจับ
โลละแปดเลยเด้อค่ะ
ยากว่ากินสอง
โลละแปดมันจะซื้อ อ้าว มาสอแม่ค้า อ้าว
รักไม่ใช่ดู
แม่ค้าปวดหัวหย่อนเด้อมื้อนี้
ได้แล้วเหรอพัก
เรียบร้อยเว้ย
มีแต่ท่าบ่
มาวีพี่ได้อะไร วีได้วี
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิมาเบิ่งแม่ค้าลวก อ้าว ข้าวเปียกเนาะพี่น้อง
เมื่อไหร่ไฮไลท์เลยกินบ่เบิด
เรียบร้อย
อืมอย่าให้หลายเดี๋ยวกินบ่เบิด มายามใดแม่ค้าให้พิเศษตลอดเด้ออันเด็กน้อยสองตัวนี้แม่ค้าว่า
ไอ้ไอ้ขายยังกินเบิร์ดอยู่
พิเศษคุเทื่อเด้อพี่น้องซุมแสลมายามใดแม่ค้าเพิ่นให้นะกินจนบ่เบิด
ประกาศหาผัวให้แน่
<laughs> โสดเด้อโสดเด้อแม่ค้าน่ะโสดได้
ประกาศหาผัวให้แน่ว่าซั่น หาคู่ชีวิตให้ด้วย คนคบคนคุยบ่เอาเอาแต่คนอยู่นำประจำจริงๆ
มาแต่คุยเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเป็นคู่แบบตลอดชีวิตเลยเพิ่นว่า
แม่ค้าหักเดียวใจเดียวเด้อ มีหลายใจ มาอยู่ทงออกนะ
เอามา
สดลวกสดนะ
สดก็ได้
ลวกก็ดี อ่ะสดสด
ได้ทุกแนว เอา ไป มาสอไหมคะไอ้เลยได้สุดแสลมายำใด ไปไกลไปกันมามาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องแซ่บฮะนี่
แม่ค่ะสวยใจดี
ค่ะเสื้อจะดี
ด่าบ่เป็นย่ำบ่หกหาย ตอบแม่นบ่
ใจบ่ดีแต่ยามหายเด้อพี่น้อง เบิ่งทางนี้พี่น้องวันนี้ยุคขาวนะนางกินหมักทั่วกั่วกั่วท่า
แหกปากอยู่แวกแวกทุกคนเกลียดบ่มีกับมันกัน
อ้าวจำกับปีเด้อพี่น้อง
เขาบอกว่า ถ้าเราข่อยมาเจ้าเฮ็ดหยังบ่ต้องงาม ข่อยก็ยังบ่งาม
เฮ็ดอีมันยุอุญะไปเลย
อืม
เฮาน่ะมันเป็นสายสำบายอยู่แล้วบ่ค่อยสืบแต่งเนาะพี่น้องเครื่องสำอางบ่ค่อยอั่นเปลืองปานใด มื้อดูก็แต่งเนาะพี่น้องซบแดงหน้าขาวมื้อบ่ดูก็เฮ็ดอึมครึมอยู่
ป้ามาสั่งเจ็ดพันสิบพันเลยเดี๋ยวก่อนเลย
มันบ่ฮอดอ่ะก็เออจ่ายเจ็ดพันจะเอามาจ่ายน้ำหลัง
อ้าว มีมีแบบนี้พร้อม พี่น้อง
พิเศษ
พิเศษ
ด้วย
พิเศษเรื่อยๆของซุมสแลมอันนี้ข้าวปุ้นเด้อของซาวคอมนะ
ขนมจีนด้วย
เบิ่ง
แค่ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นขนมจีน
ตัวไหนนะ
อันนี้ของสแลนะข้าวเปียกหรือว่าก๋วยจั๊บเนาะพี่น้อง จับเสร็จ นี่เบิ่งหน้าตาเข้มข้นเลยสีนี่
มากครับ
แซ่บโดยไม่ต้องปรุง
ระวังเขากันนะเฮ้ย เฮ้ย
นัว
กูเฮาเฮ้ยครับ
อ้าว นี่เนาะของสะคอม
เขาเขาจะเจ้าเขาจะเขาไปส่งเขาเข้าเขาก็ไป
มาพี่น้อง มามาจมเพียงเดียวนะ จมเพียงสักคอม
ต้ม
เลือกฉีดน้ำหอมเหรอ
อ่ะเรื่องสีน้ำหอม
บ่ต้องงามกันยังว่าสิต้องงาม
โยเสียงอีกเข้าไปจะสร้างจะสร้างคนมาแม่บ่เศร้าจังเถื่ออยู่กับผ้า
เสียงเสียงคอมดังกว่าหมู่
เขียนคิวกับบ่เท่ากันเขามันมันมานะ
แต่คิวกับมาทอกันว่าข้าจะมามา
โย
มาเปลี่ยนหลังคาใหม่เด้อพี่น้องนี่
แหกปากอยู่ เก็บเผาหายกูเด้อคุยมากกับเผาเอ่ยกูเด้อ
เปลี่ยนหลังคาใหม่ตัดสันเขาเก่านะพี่น้องสอมหลังคาเก่า
มันแล้วบอกสิข่อย
ว้าวมีเพียงอีก
ลวกขาค่ะลวกขา
ปรุงเด้อพี่น้อง
กูไปแต่งตัวแป๊บนึงเด้อเว็บว่าเขาหากูแน่
เจ้ามังหน้า
ถ้ากับเล็กอยู่
นี่ โอ้ ปรุงจังน้อยนะพี่น้องสแลกินรสจัดเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเปลี่ยนจะใช้ลอกผืนอยู่
ใช่
นี่
ลอกผืน
ใส่แค่ดองเปลือก
ใส่ลอกเรือของ ของทีพี
ถ้าเขาชื่อลอกผืนมาหาผมไม่เคยใช้ลอกผืน
อยู่บ้านเฮามีอยู่ลอกเรือ รองเท้า
<laughs> ที่บ้านถ้ามีมาลองผืนไม่เป็นรองเท้า
ส่วนมีไปขายตัวสิได้ขายนะ แต่ซื้อมาแต่สวรรค์
ไม่เอาบอลน้ำส้ม
หันมากูได้กูหลงบ่เห็นกูหลงงุ่มเท้างุ่มเท้าอยู่นี่
อย่าเครื่องปรุงกันเอง
อู้บ้า
มินมีพันหยอกบูบาเซอร์ด้วยพี่น้องเพิ่นน่ะ
ก็จะมาแต่ศูนย์บ่เฮ้ย
อืม อ่าเขาจะขึ้นเลยออกแต่เช้าแท้
โควิดโควิด โควิดรอบนี้ใจบ่ดี
แค่ไหนมันสิเบิดแล้วเนี่ย
โควิดรอบนี้มันใจบ่ดีเหรอ
เออ
ระบาดนะ
โยมนี่ เบิดโตเบิด
คือว่าเขาจะสิเปิดร้านแล้วบ่
ขายเบิดทุกอย่างแหละบ่มีหอแนวขายค่ะ
บ่ฮู้จ้าเปิดดานในใจ
ว่า ปีหน้า
เปิดโลดสิพาผู้บ่าวไทย ผู้บ่าวลาวมีไผเอา
อุบาแล้วมาเฮ็ดให้อกหักบ่
ผู้บ่าวลาวเขาจะมัก บ่มักคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เขาเจ้าดีเกินไปว่าซั่น
เฮาดีเกินไปบ่
เออ
จะดีเกินไปหรือมาใจกันแท้
บ่เรื่องเนื้อคู่เลยเด้อมันเด้อสิมามื้อใด
ถ้าว่า ข่อยดีเกินไปข่อยก็บ่มีปัญญาแล้วซะว่า ถ้าว่าข่อยดีบ่พอข่อยสิเฮ็ดให้เนาะแม่นล่ะว่าข่อยดีเกินไปแล้วข่อยก็บ่เฮ็ดให้
โอ้ยอย่าว่านั่นเรื่องผู้บงผู้บ่าวนี่อยู่ซื่อๆนี่
ว่าเรื่องผู้บ่าวกินแล้วทางนั้นมาเด้อพี่น้อง เออมาเด้อ
อ่าหันมาทางฉันเลย
เฮ้ย เอากะปิมาตั้งข้างกลางกว่า
ปีมีปุ๊กเดียวหั่นบ่
มากะปิ
อยากหยากันอยู่
อืม มาเด้อพี่น้อง
ก็ที่สมจบเนาะ
โยบักนาวหนึ่งปาดใส่มันก็สมแล้ววะ
อืม
โอ๊ย ผมเหยินมาเลยเสียหยาคือเจอ
นี่
มันเหมือนเนาะ
ลูกโดด
ได้เยอะเขายังเป็น
มันเหยินมันจะเงา
อืม
เฮ็ดอ่ะ
เผ็ด
ขึ้นจมูกแล้ว กินไม่ความเปียกกันนะ
เผ็ดขนาด
บ่บ่บ่ ได้
อืม
กินเลย
ได้อย่าทางเฮียเขาเนี่ย
ลองพื้น มวยจางลองพื้นนะ ฮะ
ไปใส่
มันใส่บ่ มันทาแป้งอยู่บ่ใจก็เห็นมันทาจนหนาสดตลอดอยู่
อร่อยนะ
เนาะมันได้แต่งเนาะใจ แต่งอยู่เห็นมันแต่ง
ไม่เลือกเลยหรอก
แค่ขิวว่าคือ
เบอร์ท่ากับท่าอยู่กัน
ขึ้นมาก็ไม่มันทาเลย กันและแต่งตลอดแต่งบ่ได้แต่งบ่เบื่อบ่ได้
อืม พวกอ่ะ
ขอให้ทุกคน
เที่ยงเงี้ยเงี้ยเงี้ยนะพี่น้องเข้มท่า
ขอให้ทุกคนอยู่ท่าท้อง
ฮะ
ถ้าไปแล้วก็ล่างออกคือเก่า
ฉันก็บ่ต้องกินข้าวกินแล้วกันยังอิ๋วอิ๋วคือเก่า
อืม
อืม อยู่ท่าเห็นไหม
งั้นรู้ งั้นรู้ว่าจะตายคือหายใจ สักวันเราต้องตาย นี่ได้ทุกเกียร์ยากยาก เขาสิไปเรื่องกลับแล้วก็ไป
อืม
และผู้หญิงกับผู้ชาย
ไปขึ้นนะ ผู้หญิง
อ่ะเลยค่ะ
ก็เลย ก็เบิ่งผู้หญิงก่อนเลย
พี่น้อง
หากันท้องโตก็สิอยู่กำเดือนหนึงเนาะ
ให้คนมาเล่นน้ำบ่
เออ
ก่อนอื่นต้องหาผัวซะก่อนก่อนสิท้อง
เออเกิดมายังบ่ทันละเคยท้องเลย ผัวก็ยังทันได้อยากเล่นอยากท้องแน่เนาะ ก็
แม่ค้าว่าคันท้องแล้วจะอยู่กำเป็นเดือนหนึง เจ้าแหลก็เลยบอกว่าผัวมันได้
อยู่มาเดือนหนึง
อืม พี่น้อง เป็นได้
แต่ ลูกเขา
ยิ้วเขา ไปเอิ้นแม่ค้าอยู่เทิงบูบู
แม่แม่ค่ะจะไม่ได้เสริมความงาม
อย่า
แม่ค้าให้แม่ค้าเสริมความงามแล้วจังมาเบิ่งว่าเพิ่นงามส่ำใด เพิ่นยังบ่ประสงค์เข้ากล้องตอนนี้เพิ่นว่าเสริมแล้วก่อนเพิ่นว่า
จะต้องเตรียมพร้อมซื่อๆเดี๋ยวละ แม่ผมกับยังน้องยองอยู่
เอา กิน ถั่วผักยาวถั่วผักสั้นกะถั่วหักครึ่ง
มีเบิด
เขาอยู่เขาเหินเนาะนี่สิมันมีเวลางามหรือเปล่า
<laughs> กินแล้วจากพางามเสริมงามน้ำล้างบ่
อ่าคือแหละจะไปเขาป่านี่
เออเฮ็ดแล้วง่อน
งัวยังบ่เห็นบ่
ไปหาหัว
แต่ก่อนไปหางัวได้กินแล้ว
หัวเสือ
เฮ็ดยงๆแล้วเนาะอย่างงามเนาะ
อืม กิน
เฮ็ดอย่างนี้
กิน อ่า
พักอะไร
ผิวอย่างดี มีวิตามิน
ไปหุ่นดี
กิน น้ำหนักคัดลงค่ะต้องเพิ่มน้ำหนัก
นี่มันหยงเห็นเลย มาแม่เลย
กินต่อแล้วพี่น้อง อืม
เผาแล้วลงลงลืม
อยู่ในเลขได้ยังว่าเถา
หืม
หอดบ่เลขสามจังว่าเถา
โอ้ยหักกระสิบหา
อ้าวจิมา ข้าแต่เท้าจ้ะยังเด็กอยู่
หักกระสิบหาบัว เขาบอกว่ากินเด็กมันจะเอามามาตา
อืม อืม กินเด็กจะเป็นอมตะ
เห็น
เป็นคนแก่กว่าแล้วขอยอายุยืน
มัน อมตะให้บ่ตายแล้ววะ
เอาอายุยืนได้นั่น
อมตะตลอดไปเด้อ
ในอายุยืนก็ยืนไปอีกอายุก็ได้
ซ้ำกันอะบ่ต้องเถียง
ตกลงมากินผู้เฒ่าวะกูกินเด็กน้อย
สิกินผู้นั้นผู้นี้อยู่ฮะมันได้จังก่อนก่อนจะกินผู้นั้นผู้นี้
จะสิได้กิน โซ
กินข้าวปุ้นแล้วก็
อืมกินกับเปียเนี่ยแน่มันสิอิ่ม
จะสุพรรณมาหารเขาได้จับกินว่าได้
ลูกค้าสิญาติแม่ค้ากับบานนี้แล้วบ่
บุกะเขาหา วันในว่านี่ออกแต่เจ็ดเจ็ดกันกระหืน
ของเลขเจ็ด
เด็กโหลดกันได้ออกตลอดเลย ซื้อเวลาหนึ่งเอาเวลาหนึ่งไปได้สั้น เมื่อนั้นแห่งเอาเบิดทุกโตนี่เดียวก็มันจะ นั่งยมมาถิ่มไก่ใส่กับตารถไก่ขี่ใส่กับตารถออกทั้งเหล็กไก่ออกทั้งเหล็กรถ มาก็ไม่รถต่ำเพิ่นได้เพิ่นเลี้ยวได้นี่ พอดอนขับรถอีไก่จนห้องใส่
อืม
เพิ่นไปเบิ่งรถรถใหญ่มานะพอดอน
อืม
เพิ่นตายยมก็หาย ดอนก็เปิดรถเมื่อเลย แต่คันก็ออกมาเอาคือเก่า
เนาะ อ้า อากาศเย็นๆนะพี่น้องมันลมเลย
อืมว่านี้ตัวคือออกมากินเลย
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเอาฝนตกลิ้นเบิดมื้อ
โต๊ะเขาตัวไหนก็จะนอน เนี่ยผมมันเหยอะ
ว่าสิออกมาฝนตกลิ้นวัน
สีโดสี
อืมเขาไปเหนือผมมา
ไปไสบ่ได้
ไปเยอะ ยังไง
เหนืออะไรเนี่ย เนี่ย
เนี่ยมันสีนะมันตรง บ่งามเลยอ่ะ
เอ้ยก็เหนือมันคือกัน
ว่าเพราะว่ามันตัด
อืม
คือเตอเออคือพี่บ่า
อืมบ่แซ่บเสียสิอืม
สินเปิดนะ
เอาเฮ้ย
มา
เอาเนี่ย
ไฮไลท์แล้วบ่แซ่บ บัดแนวยามหิวเมียก็แซ่บเบิด
มันอิ่มแล้วเด้
เออนั่นแหละอิ่มก็ว่าอิ่มแหละ บักหลายๆหนึ่ง
เพราะมันไก่สิอิ่มเพิ่นก็ว่าบ่แซ่บเว้ยบ่ได้แม่ค้าที่จับสากไล่ก้นนะกินกินไก่สิอิ่มแล้วว่าบ่แซ่บเพิ่นว่าจ้ะแม่ค้า
ว่ามันเป็นแบบมันเป็นอะไรมันเป็นแบบมันมัน
มันบ่แม่นซีน
มันเป็นแบบมันมัน
มันบ่แม่นซีนนั่นน่ะมัน
นั่นมันออกจากโคยนี่
ใคร
มันมันมันเข้าไปนะ
อืมอืม
มันหนุ่มแท้นั่นแหละ
โอเคเนาะพี่น้องมื้อนี้นะแสลก็สิได้จบคลิปแล้วสิลุยต่อเนาะพี่น้อง <laughs> อย่าพี่น้องขี้คร้านพังแสลโซเหลกันเนาะพี่น้อง โซเหลหรือแม่โซเหลเลือกเนื้อคู่หมดอย่างกันเลขเนาะพี่น้องความงาม ว่าเรื่องความงามพอเนาะพี่น้องหลายแนว โอเคเนาะพี่น้องไปลงคลิปไปสองมื้อกันลืมแล้วบ่พี่น้อง <laughs> ฝนตกลิ้นน่ะสองมื้อพี่น้องนอนเว้นเบิดมื้อ มื้อนี้มันหยุดเนาะก็ได้ออกมาแหน่กับสาวคอมเนาะพี่น้องสไลด์ไปตัดผมแล้วก็
เอาแกเออ
ส่วนเพิ่นออกมากินอันข้าวเปียกเลยเนาะมีพันแบงลูกศิษย์จะได้เพิ่นมากินลูกศิษย์
มันอิ่ม
รักรัก
โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
เหมือนส้มก็มันแหกปากได้ยามใดก็ดี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสไลด์เด้อบ๊ายบายสบายดี